ครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถนะครับ ที่มันเป็นรถมาเนี่ย เจ้าของเขาเนี่ยชื่ออเล็กออปชั่นนะครับ ทำเกี่ยวกับพวกร้านแบรนด์เนม สินค้าแบรนด์เนม ไม่ธรรมดาครับคนนี้ครับกับรถคันนี้ครับ ดูฮะจากรถตั้งแต่หัวจนท้าย เราได้ทำการคือทำหน้ากากใหม่ ทำสี paint ใหม่ทำอะไรใหม่หมดคือหมดเลย โครงเนี่ยเราทำการยกเครื่องขึ้น เห็นเลยครับว่าท้องสูงมากเลย ท้องเนี่ยสูงจากพื้นมากเลย ตอนนี้ขี่ง่ายเลยคันนี้ครับ ดูเป็นแบนเลยครับ รถนี่เป็นทรงจรวดเลย อันนี้คือว่าอันนี้นำเสนอจริงๆ ยุคนี้นะครับ ตอนนี้สมัยนี้ต้องรถทรงนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ขี่ก็มันครับ ท่อไม่บุบครับ ท่อห่างจากพื้นเยอะแล้วรถช่วงพุ่งตัวดีออกดีมากครับ ขี่ง่ายด้วยและสวยอีกต่างหาก อันนี้ผมขอนำเสนอเลยครับเนี่ย ประมาณนี้อารมณ์นี้ อ่ะเรามาดูครับนี่ครับ กับรูปอเล็กเขาครับเนี่ยบนถังน้ำมัน เป็นรูป ครับสามมิติ แล้วก็มีการ paint มีการชื่อใช้โลโก้ของทางร้านเขานี่เขาอะไรเขารถคันนี้อยู่เป็นนายหัวระดับนายหัวอยู่ภาคใต้นะครับ อยู่หาดใหญ่ครับอเล็กออปชั่นนะครับอ่ะยังไงก็แล้วแต่นะ ดูเอาตามที่เห็นแล้วกันรถเก็บทั้งหมดแล้วทุกอย่างนะครับ สวยละหล่อละเดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านได้แล้วครับ โอเคครับผม